สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้มื้อนี้ พามาเบิงเมนู อีสานอีสานบ้านเฮาครับ ไปตลาดมาครับ ก็เลย ไม่แกง แกงมะไข่ผำครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิงมะไข่ผำ นี่ครับมะไข่ผำซื้อมาสิบบาท ล้างแล้วเรียบร้อยได้หลายเลยครับสิบบาทอ่ะกินบ่เบิดพุ่นละ แกงใส่หมูสามชั้นครับผม ได้ดอกสองถ้วย เครื่องปรุงครับเครื่องปรุงเครื่องปรุงกับบ่มีอย่างไรง่ายๆครับมีพริกมีเกลือกระเทียม หอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักอีตู ต้นหอม น้ำปลาแดกผงผงนัวครับเท่านั้นครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดิ ตำเครื่องกันครับ ตำเครื่องกัน ตำเครื่องมุนๆแล้วกันครับผม จังเอาไปคั่วใส่กับหมู เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวมาตามกันครับผม ตำเครื่องตำเครื่องมุนๆครับ โอ้ เครื่องโฟ เดี๋ยวตำให้มุนเราจะมาเบิ่งกันครับ มุนแล้วครับมุนแล้วล่ะประมาณนี้แหละครับ นี่ประมาณนี้ ไม่ต้องมุนครับ ลงไป เดี๋ยวจังใส่น้ำจังน้อยครับจังใส่น้ำมาใส่หม้อที่หลังน้ำโคกน้ำล้างโคก ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับ คนไปเลย เดี๋ยวจุดแก๊สต่อครับผมมัน คนครับคน คนคนล้วนๆให้หมูหมูสุกแล้วครับ หมูสุกละเขาจัง ใส่ไข่ผำ คนไปครับ ใส่หอม เครื่องกับเพิ่นใส่ครับผมอยู่ไปใส่ ละ ใส่มาไข่ผำหมดแล้วครับยังใส่เครื่อง หยอดน้ำหยอดน้ำจังหน่อยครับหยอดน้ำจังหน่อย เดี๋ยวจังเสียน้ำก้นโคกมาใส่ครับ น้ำล้างโคก ขัวหมูสุกจังหน่อยก่อน อ่ะเดี๋ยว ผมขัวหมูจังหน่อยก่อนครับผม เดี๋ยวขั้นตอนใส่ไว้ไข่ผำเดี๋ยวผมจะตัดไม้เบิ่งอีกครับ ครับ ผมเอา เออมาไข่ผำลงแล้วครับ น้ำบ่ท่านได้บ่ได้บ่ได้ใส่น้ำด้วยนี่น้ำมากับมาไข่ผำนะครับ พอไปล้างมาเนี่ยมันอมน้ำครับ เดี๋ยวน้ำเขาเติมทีหลัง เดี๋ยวให้มันเดือดจังหน่อยครับผมจังสิปรุงจังจังสิใส่น้ำปลาร้าเดี๋ยวให้มันเดือดกันใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสใส่น้ำปลา ให้มันเดือดจังหน่อยก่อนอ่ะ นี่แหละครับประมาณนี้แหละ หมูกับ ขัวสุกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวยังมาตามกันครับผม นะครับ เริ่มเดือดแล้วครับเริ่มเดือดแล้ว ขันขันมันเปลี่ยนสีกับเสียงว่าสุกครับ สังเกตยังไงเดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปเลย ขันจักรพี่ ตามด้วยผงนัว เอา ข้นครับข้นบัน เดี๋ยวน้ำปลายังไม่ทันใส่ครับเพราะว่าผมอยากมันเข้มเพราะผมใส่เกลือไปแล้วตอนตำเครื่องครับ เดี๋ยวให้มันสุกกันหน่อยครับยังมาซิมให้มันจางเขายังใส่น้ำปลาตามพอดีครับผม โอ้ยลืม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  ลืมลืมใบมะกรูดครับใส่ใบมะกรูดกันนะดับข้าวหมู นี่ ต้นหอมผักอีตูใส่สุดท้ายด้วยครับ เอา แต่มันเดือดอีกจังน้อยมันครับ ให้สีมันเปลี่ยนกัน อ่า สักครู่มาตามกันใหม่ครับ โอ้ฟดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วครับผมอ่ะ ฟดแล้วฟดแล้วฟดแล้วสุกแล้วสุกแล้วซิมซิมซิมครับซิม ซิมมันกันซิมมันกัน มันจะเป็นรสใด ซิมกันครับ มาเพราะว่าให้มันจาง เติมน้ำปลา โอ้ จางยังน้อยอยู่ครับ โอเคโอเค ได้กันได้กัน เติมน้ำเติมน้ำปลา โอเค ใส่ผักต้นหอมผักอีตู ขาดไม่ได้ อ้าวปิดไฟครับปิดไฟบัน ปิดไฟ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อหนุ่มอีสานล่องใต้ อ้าวสวัสดี